ขณะนี้คุณอยู่กับช่องบันเทิงติดดาว ขอนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
อือหือแอฟทักษอรนะคะโพสในลุคสวยอ่อนเยาว์เหนือกาลเวลาทำเอาหนุ่มๆเข้ามาส่งหัวใจเร็วทุกโพสต์นี่เธอมีใจหรือว่ามีเน็ต แรงเกินต้านฮอตยืนหนึ่งณเวลานี้นะคะก็คงไม่มีใครเกินนางเอกหน้าหวานแอฟทักษอรพักสุขเจริญที่กาลเวลานะคะไม่อาจทำอะไรเธอได้จริงๆนับวันนะคะความสวยออร่าเนี่ยยิ่งเพิ่มทวีคูณมักจะมีภาพสวยๆนะคะไม่ว่าจะเป็นลุคสวยหวานหน้าเด็กนะคะหรือว่าลุคแซ่บสุดเซ็กซี่นะคะออกมาให้เห็นผ่าน IG อยู่บ่อยๆจนถูกคนใกล้ชิดหรือว่าเพื่อนร่วมรายการอย่างแม่ชมพู่นะคะแซวเป็นประจำว่าความรักเนี่ยมักจะทำให้คนเด็กลงหลังจากที่โสดมานานหลายปีนะคะแฟนๆเนี่ยต่างก็ลุ้นอยากให้คุณแม่คนสวยนะคะมีรักครั้งใหม่ก่อนหน้านี้นะคะตัวมัมตัวแม่คุณแม่เนื้อหอมนะคะก็มายอมรับแล้วว่ามีคนคุยที่เป็นเบอร์หนึ่งแล้วนะแต่ว่ายังไม่ขออัปเดตหากมีความคืบหน้าเนี่ยจะรีบบอกและคุณแม่แอฟนะคะยังบอกต่ออีกว่ามีเพื่อนสนิทหลายคนแต่ว่ามีแค่คนเดียวที่เป็นเบอร์หนึ่งถ้าบังเอิญเจอเธอกับใครนะคะคนคนนั้นเนี่ยอาจจะเป็นเพื่อนเพื่อนสนิทหนุ่มคนคุยหรือว่าไม่ใช่คนคุยก็ได้ซึ่งหลายคนนะคะก็พยายามคาดเดานะคะแล้วก็เชื่อมโยงกันไปต่างๆนานานะคะว่าหนุ่มคนนั้นเนี่ยจะเป็นใครเท่าที่มีให้เห็นตามหน้าข่าวตอนนี้นะคะก็มีอยู่3หนุ่มไม่ว่าจะเป็นคุณทิมพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกลที่มักจะถูกจับจิ้นไม่เลิกนะคะแม้ว่าทั้งคู่เนี่ยจะออกมาพูดชัดเจนแล้วนะคะว่าเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันหรือว่าจะเป็นพระเอกหนุ่มสุดฮอตนนกุลนะคะที่เป็นพระเอกที่ร่วมแสดงซีรีส์ด้วยกันนะคะเพียงแต่ละครเนี่ยยังไม่ออนหากแฟนๆจะจับจิ้นฟินก็ไม่ขาดหรือจะเป็นพระเอกหนุ่มรุ่นน้องอีกคนนะคะตี๋ธนพลที่ออกมาประกาศผ่านสื่อนะคะว่าชื่นชอบพี่แอฟมักจะมีโมเมนต์หยอดหวานผ่านโซเชียลออกมาให้แฟนๆได้ฟินอยู่บ่อยครั้งหรืองานนี้นะคะจะมีม้ามืดที่ยังไม่เปิดเผย ล่าสุดนะคะก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่าน IG โพสต์ภาพในลุคสวยอ่อนเยาว์เหนือกาลเวลานะคะพร้อมระบุข้อความว่าแอฟรู้สึกเป็นเกียรติและภูมิใจมากค่ะที่ได้รับเลือกให้เป็น Friend of Woo Thailand คนแรกของประเทศไทย แอฟรู้จักแบรนด์ The History of Woo มานานเพราะว่าเป็นสกินแคร์ที่ได้รับอนุญาตจากรัฐบาลเกาหลีใต้ให้สามารถถ่ายทอดตำรับยาสมุนไพรจากวังหลวงอย่างเป็นทางการแอฟให้ฮวานยู Imperial Youth Master Cream และก็ฮวานยู Imperial Youth Contour Eye Cream เป็นสูตรลับของแอฟหลังจากโพสต์นี้นะคะเผยแพร่ออกไปก็มีเพื่อนคนบันเทิงนะคะเข้ามากดหัวใจให้รัวๆอาทิแพนเค้กเขมนิจดีเจต้นหอมอ้ำอธิชาติรวมไปถึงพระเอกรุ่นน้องอย่างนนชานนท์หรือว่านนกุลที่เข้ามากดหัวใจให้อย่างไวกว่าความเร็วของแสงนะคะพร้อมกับคอมเมนต์ว่าอือหือทางด้านพี่คนสวยนะคะก็เข้ามาตอบกลับว่าอือหือสวยก็พิมพ์มาสิคะงานนี้นะคะก็ทำเอาด้อมแอฟนนกุลนะคะโดดขึ้นเรือพร้อมเข้ามาส่งเสียงแซวนะคะอาทิเช่นรีบเปิดตัวได้แล้วติ่งด้อมจะตีกันตายแล้วเชียร์สุดใจนนรักใครพี่รักด้วย หอมกลิ่นความรักแค่นี้ก็ตาเป็นรูปหัวใจแล้วนะคะ อือหือ เปิดเปิดค่ะลุ้นๆใช่คนนี้หรือเปล่าครับที่ทำให้เราวาวุ่น และหากจะไม่พูดถึงอีกหนึ่งหนุ่มก็ไม่ได้นะคะ ที่ตามเข้ามาปาหัวใจติดๆนั่นก็คือพระเอกรุ่นน้องตี๋ธนพลนะคะ ที่เป็นขาประจำแล้วก็คอย support คุณพี่คนสวยทุกช่องทาง หลังจากที่หนุ่มตี๋นั้นนะคะ ได้เห็นโพสต์ของคุณพี่คนสวยก็เข้ามากดหัวใจรัวๆตามหลังหนุ่มนนกุลมาติดๆค่ะท่านผู้ชม แหมแหมแหมดูออกเลยค่ะว่าคอยให้กำลังใจแล้วก็ส่งใจอยู่ห่างๆแบบห่วงๆค่ะท่านผู้ชม ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ คุณพี่คนสวยเนี่ยก็ทำเอาใจหนุ่มตี๋ละลายมาแล้วนะคะ หลังจากที่คุณพี่คนสวยเนี่ยมาเป็นนางแบบหมวกให้กับ CEO หนุ่มเจ้าของแบรนด์ Hobby_Bear จนทำเอาคุณเขาเจ้าของแบรนด์อย่างพระเอกหนุ่มตี๋นะคะ หัวใจละลายรีบโพสต์ภาพของคุณพี่คนสวยลงสตอรี่พร้อมใส่เพลงประกอบโต๊ะริม แล้วก็ระบุข้อความว่า เธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วตายอีก แล้วก็แท็กพี่แอฟทักษอรนะคะ แหมแหมแหมเห็นเงียบๆแบบนี้เนี่ยคุณเขาก็คลั่งรักไม่มีแผ่วค่ะ เรียกว่าสวยออร่าหน้าเด็กมีภาพร่วมเฟรมกับใครนะคะ ก็ต้องมีเคลิ้มหวั่นไหวเป็นธรรมดา งานนี้นะคะ ก็ไม่รู้ว่าใครคือหนุ่มที่ทำให้หัวใจของมามีแอฟนะคะ เป็นรูปยิ้มสไมลี่จะตรงใจหนุ่มที่หลายๆคนเชียร์ไหมหรือว่างานนี้นะคะ จะมีม้ามืดที่เลือกไว้แล้วแค่ไม่เปิดเผย เพราะว่าเชื่อที่หมอดูบอกนะคะ ว่าถ้าเปิดแล้วจะไม่รุ่ง ยังไงเนี่ยก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปแล้วค่ะว่าตัวจริงของมามีแอฟนะคะ จะเป็นใคร แล้วท่านผู้ชมล่ะคะคิดว่างานนี้เนี่ยใครมาวิน
ฝากกดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ